สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go Nuggets Accounting and Tax บัญชีภาษีออสซี่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ พี่จะพูดถึงน้องๆที่ทำงานในสายงานที่เป็น Massage Therapist น้องๆจะนวดบำบัด นวดรักษา นวดกดจุด นวดผ่อนคลาย หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่อยู่ในสายงาน Massage Therapist เนี่ย เวลาที่น้องๆติดต่อสำนักงานของเรามาผ่านทางน้องแอดมินเนี่ยเราก็จะแจ้งยอด รายได้เพื่อที่จะทำแบบฟอร์ม ภาษีเงินได้ประจำปีนะครับ พี่จะเตือนว่าสำหรับสาย Massage Therapist เนี่ยมันจะมีการแจ้งรายได้ใน 2 ลักษณะ ในแบบแรกก็คือน้องๆที่ใช้หมายเลข tax file number น้องๆที่ใช้หมายเลข tax file number มีการให้หมายเลข tax file number กับทางนายจ้าง เวลานายจ้างเขาส่ง ข้อมูลไปให้ทางรัฐบาลเนี่ย มันจะรวดเร็วมันจะง่าย นะครับเขาจะแจ้งไปที่รัฐบาลว่าทั้งปีเนี่ย น้องได้รับจากเขาเท่าไหร่ มันจะเป็นยอด gross payment คือรายได้ก่อนหักภาษีหน้าที่จ่าย อันนี้เป็นตัวเลขแรก แล้วก็จะมีอีกตัวเลขหนึ่ง อีกตัวเลขหนึ่งเนี่ย ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขของภาษีหักหน้าที่จ่าย PAYG Pay as you go นะ PAYG Tax withholding ที่ทางนายจ้างของน้องอ่ะหักภาษีหน้าที่จ่าย รวมแล้วตลอดทั้งปีเป็นเงินเท่าไหร่ เวลาที่พวกพี่เป็น tax agent เข้าไปดูในระบบ พี่ก็จะเห็นเลยว่าน้องทำงานกับนายจ้างชื่ออะไร ใคร ABN ของเขาคืออะไร และเขาส่งยอด gross payment ยอดรายได้ก่อนหักภาษีของน้องไปเท่าไหร่ ยอด PAYG tax withholding ยอดภาษีหักหน้าที่จ่ายไปเท่าไหร่ พี่ก็จะเห็นข้อมูลตรงจุดนี้นะครับ โดยที่น้องๆ ไม่จำเป็นจะต้อง provide อะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของ single touch payroll นายจ้างทำ payroll ให้เราข้อมูลตรงนั้นก็วิ่งเข้าไปที่ ATO ทันทีอยู่แล้ว แล้วพอสรุปปลายปีนายจ้างจะต้องมีการเอาตัวเลขทั้งหมดมา finalize ส่งสรุปประจำปีอีก เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงจุดนี้ถ้าน้องๆเป็นสายงาน massage therapist แล้วใช้หมายเลข tax file number เนี่ยจะทำให้พวกพี่ทำงานง่าย นะเพราะว่าพอพวกพี่ล็อกอินเข้าไปในระบบของ government ผ่านระบบของ tax agent เนี่ยก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้หมดเลย เวลาที่พวกพี่เข้าไปดูข้อมูลของลูกค้าเนี่ยพวกพี่ไม่ได้ใช้ MyGov ของลูกค้านะครับ อันนี้ต้องชัดเจนนะ ถ้ามีคนมาขอ username password เพื่อจะล็อกอินเข้า MyGov เนี่ย อันนั้นไม่ใช่นักบัญชีนะ พวกพี่เป็นนักบัญชีจริงๆ จะไม่มีการขอ username MyGov ขอ password MyGov ของน้องๆ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลของน้องๆ นะครับ ตัวนักบัญชีจะมีระบบของนักบัญชีอยู่แล้วนะ โอเคไหมอ่ะ อันนี้คือน้องๆที่ใช้หมายเลข TFN หมายเลข tax file number ทำงานเป็นลูกจ้างพนักงานของคนอื่น มีนายจ้าง มีเจ้านาย คราวนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือน้องๆที่ไม่ได้ใช้ TFN น้องๆที่ไม่ได้ใช้ tax file number แต่ใช้หมายเลข ABN Australian Business Number หมายเลข ABN เนี่ย น้องไม่ได้ทำงานในฐานะลูกจ้างพนักงานละ แต่น้องทำงานในฐานะของการเป็น contractor ของการเป็น freelance ของการเป็น sole trader คือ มีการออก invoice บน invoice จะต้องมีหมายเลข ABN เก็บเงินเจ้าของร้านว่าตัวเองไปทำร้านนั้นร้านนี้ร้านเล็กร้านใหญ่สปา รีสอร์ทโรงแรมหรืออะไรเงี้ยไปทำงานในฐานะ sole trader มีการออกเอกสาร invoice เพื่อเรียกเก็บเงินของเขาเขาจะต้องจ่ายเงินเรามา เราไม่ใช่ลูกจ้างพนักงานของเขานะครับ เราเป็น freelance เราเป็น contractor นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการออกเอกสาร invoice บนเอกสาร invoice มีชื่อนามสกุลเรามี ABN ของเรา เรียกเก็บเงินเขา เขาก็จ่ายเรามา จ่ายเรามา ฝั่งเราเองอ่ะจะต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ฟังดีๆนะ ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะสำหรับน้องที่ใช้ ABN น้องจะต้องสรุปว่าปีเนี้ยทั้งปีคำว่าปีทั้งปีในทางภาษีเนี่ย มันเริ่มวันที่ 1 กรกฎาคม สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 1 July คือวันเริ่มต้น สิ้นสุด 30 June เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องมาส่งตัวเลขนะครับ น้องจะต้องระบุว่าวันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 30 มิถุนายน ในรอบปีภาษีที่ผ่านมาน้องมีรายได้จากการทำธุรกิจ massage เท่าไหร่ น้องมี business income เท่าไหร่นะครับ ซึ่งน้องๆบางท่านนะ มีทั้งสองอย่าง อาจจะทำงานใช้ TFN ด้วย อาจจะทำงานใช้ ABN ด้วย การทำงานโดยการใช้หมายเลข TFN เนี่ย เวลาที่เรามากรอกฟอร์มภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ย รายได้ TFN เราจะเรียกว่า employment income ถือว่าเป็นรายได้บุคคลธรรมดาประเภทที่ 1 ซึ่งจะต่างจากการที่มีหมายเลข ABN แล้วไปทำธุรกิจ การที่มีหมายเลข ABN แล้วไปทำธุรกิจตรงนั้นเราจะเรียกว่า business income เราเป็นเจ้านายตัวเอง เรา run business ของเราเอง เราเป็นเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นการที่เรามี ABN แล้วไปสร้าง business income มา เวลามากรอกที่แบบฟอร์มภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มันจะเป็นรายได้บุคคลธรรมดาประเภทที่ 15 คนที่มีทั้ง TFN และ ABN ไม่ใช่ว่ายื่นทีละอย่างนะ ไม่ใช่ว่าแจ้งทีละอย่างนะ มันจะต้องเอามารวมกันในฟอร์มเดียวนะครับ น้องๆหลายท่านนะเข้าใจผิดนะ คิดว่าตัวเองมี TFN แล้วก็แจ้งรายได้ในฟอร์มภาษีแบบ TFN ไปก่อน แล้วก็ต้องมาทำอีกฟอร์มภาษีหนึ่งแล้วแจ้งรายได้แบบ ABN ไม่ใช่นะครับ รายได้ TFN ลงที่ข้อ 1 รายได้ ABN ลงที่ข้อ 15 แล้วเวลาภาษีคิดคำนวณจะคำนวณจากรายได้รวมทั้งหมดออกมาว่าจากรายได้เท่านี้เราจะต้องเสียภาษีรายได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน้องๆที่เป็น ABN เป็น Sole Trader เป็นเจ้าของกิจการทำงานเองดูแลตัวเองไม่ได้เป็นลูกน้องลูกจ้างพนักงานของใครเนี่ยน้องจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน อ่ะได้เงินเขาโอนมาเข้าบัญชีเท่าไหร่ หรือกรณีที่รับเงินสดเขาจ่ายเงินสดเรามาเท่าไหร่ น้องก็จะต้องมีการลงบัญชี และเอาตัวเลขสรุปตรงนั้นนะมาบอกพวกพี่มาบอกนักบัญชี โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับ เป็น introduction สำหรับคนที่ทำงานสาย massage therapist นะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย